นี่หนูกระแตใช่ป่ะเนี่ย หนูกระแต หนูกระแตจริงด้วยอ่ะ หนูกระแต
น้าเป็นใครอ่ะอย่ามายุ่งกับหนู
ไอ้ภูมิแกรอดแล้ว
โล่งอกไปทีเจอเด็กคนนั้นได้ในภูมิก็รอดตัวไป
สรุปแล้วเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าในป๋องเพื่อนของไอ้ภูมิสมัยเรียนช่างกลเนี่ย เอารูปไอ้ภูมิไปลงแล้วก็หลอกว่าเป็นตัวเอง
กระแตก็เลยหลงผิด คิดว่าคนที่ตัวเองคุยด้วยจะหน้าตาแบบนั้น
แกก็เลยหนีมากรุงเทพกะว่าจะเจอเจ้าชายในฝัน แต่กลับมาเจอเจ้าชายกบ แกก็เลยร้องไห้หาทางกลับบ้านแทบไม่ทันนะสิ
โอ้ยสมัยเนี้ยเจ้าชายจะหากันได้ง่ายๆเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับเนี่ยเกียรติคงไม่อยู่เป็นโสดถึงอายุปูนนะครับ
แต่ชอบชีวิตต่างหากอยาก ไปเถอะค่ะเทียนรุ่ง
ไอ้ป๋อง กลับไปกรุงเทพครั้งเนี้ยฉันตื้บแกไม่เลี้ยงแน่เกือบทำฉันซวยแล้วไหมล่ะ แกไม่ต้องมาขอโทษเลย
หืมรอดมาได้ก็เอาใหญ่เลยนะ
อ้าว ก็มันทำให้ฉันเดือดร้อนอ่ะมันก็ต้องรับผิดชอบบ้างดิ
ภูมิ ดื่มน้ำมนต์นี้สิจ๊ะฉันให้ป้าแม่ครัวไปขอมาให้โชคร้ายจะได้หายไปไง
ขอบใจมากนะจ๊ะข้าวเม่าคุณสนใจงานเนี้ยหายากจริงนะที่ตา
เฮ้ยแค่ ทำไมข้าวเม่าต้องเอาใจภูมิด้วยวะ
อืมนี่ผมจะบอกอะไรให้ ลูกพี่อะนะก็ลองไปติดตารางแบบไอ้ภูมิมันดูเลยเผื่อข้าวเม่าจะได้เอาใจลูกพี่บ้างนะไอ้ไง
คิดอะไรสร้างสรรค์กว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไงวะ แล้วนี่ไอ้เบิ้มมันหายหัวไปไหนเนี่ย
I don't know
เห็นพักเนี้ยมันชอบหายไปไหนคนเดียวอยู่เรื่อย
น้องแนนดูดูรูปพี่โก้ไปไปเพลินๆก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซอฟ
พี่ก๊อฟเร็วดอกเก๊กฮวยขาวจะบานแล้ว หอม เย็นสดชื่นเพียวคูคูคัดดอกเอ็งฮวยขาวคุณภาพเท่านั้น
คิดถึงเจนนะครับ อยากเห็นหน้าเจนจังเลยครับ พีทครับผม อยากเห็นหน้าเจน ทิตา ฉันขอยืมรูปเธอหน่อยนะ
เฮ้ย น่ารักนี่หว่า
เด็กเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อะพี่ แต่ยังไม่อยากทำไม่ไกลเตือนนะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืมเฮ้ยงั้นเราไปทำธุระสำคัญของเรากันดีกว่า
ป่ามันติดเบ็ดแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้เข้มไอ้เบิ้มมันต้องมีความลับแน่ๆเลยเห็นมันทำตัวลับๆล่อๆมาตั้งหลายวันแล้ว
อืม ช้าๆอยู่ใหญ่ลูกพี่ก็ตามมันไปดิผมจะนอน
เป็นลูกน้องต้องตามลูกพี่สิวะไป แกว่าไอ้เบิ้มจะไปไหนวะ
จะรู้ไหมลูกพี่ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยถามไม่คิดนี่นะ
นี่ พวกแกจะไปไหนกันเนี่ย
ผมผมแค่มาเดินเล่นกับครูไต่คุณ
เฮ้ยพวกแกไม่ต้องตกใจจนลนลานขนาดนี้ก็ได้นะเว้ย
โอ้ยภูมิ
อ่ะแล้วนี่พวกแกมาทำอะไรลับๆล่อๆแบบนี้วะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของแก พวก
เฮ้ยไอ้เบิ้ม ลูกพี่ไอ้เบิ้มหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยภูมิเพราะแกคนเดียวเลย
ดีใจจังเลยที่พีทนัดแคทออกมา ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าแคทอะ ได้มาเจอพีทเน็ตไอดอลคนดังจะต้องอิจฉากันแน่ๆเลย ได้ยินมาว่าพีทจะได้เข้าวงการด้วยเหรอ
ก็มีคนติดต่อไปถ่ายโฆษณานิดหน่อยครับ
ถ้าดังแล้วอย่าลืมแคทนะ
ไม่หรอกจ้า และที่วันนี้พี่นัดแคทออกมาเนี่ย ก็เพราะว่า เราจะรู้จักกันมากขึ้นไง คุยแต่ในเน็ตเนี่ย มันสนุกสู้แบบนี้ไม่ได้หรอก
แคทก็อยากรู้จักพีทมากขึ้นเหมือนกัน อยากรู้ทุกเรื่องเลย
คนที่แกแชทอ้าวไอ้เบิ้มนี่แกงงปะเนี่ยคนที่แกแชทแล้วจะเกี่ยวอะไรกับลูกพี่วะอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ ให้เบิ้มเอารูปกับชื่อแกลงไปแอบอ้าง
เบิ้มเฮ้ย
การคุยกับคนแปลกหน้าทางอินเทอร์เน็ตอะบางทีมันก็อันตรายนะ
ใครขอให้เธอมายุ่งเรื่องของฉัน จะไปไหนก็ไปละปะ
ผมจะไปถ่ายโฆษณาแถวโรงเรียนเจน ออกมาเจอ